ทั้งแผ่นดิน นะครับเดือดร้อนลุกขึ้นมาปกป้องผลประโยชน์ของเด็ก ลุกขึ้นมาปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติครับ ดังนั้นวันนี้เราจึงมีความภาคภูมิใจว่าท่านในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ลงมารับฟังปัญหา ของประชาชน และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เอกสารที่เรา จะนำเสนอให้ท่านไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนั้น จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ในการที่จะปรับปรุงแก้ไข ให้ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติมีความสมบูรณ์ก่อนที่จะนำเข้าสู่สภา ซึ่งเราไม่สบายใจตรงที่ว่า กอพส.ได้ไปเขียนในสาระเหตุผลหลักการสำคัญ ว่าจำเป็นต้องออกใบรับรองประกอบวิชาชีพ ซึ่ง ถ้าเรามองในแง่กฎหมายนั้นเหตุผล และหลักการซึ่งเป็นสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติจะไม่สามารถแปรยติได้ในชั้นกรรมาธิการนี่เป็น